สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam USA ค่ะ ที่บ้านค่ะทุกคนวันนี้ ยายมะลิจะพาไปดูยายมะลิกับเพื่อนๆไปเก็บอะโวคาโดค่ะ วันนี้อะโวคาโดที่กวมก็เยอะค่ะทุกคน มีเยอะ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกคน มีพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่เนาะ มีหลายสายพันธุ์ บางพันธุ์ก็จะ หอมหวานมันแล้วแต่พันธุ์เนาะ ก่อนอื่นแล้วนี่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยค่ะ วันที่ไปเก็บอะโวคาโดไม่ได้เปิดคลิปที่นั่นเนาะที่บ้านเพื่อน แต่ ยายมะลิก็มาเปิดคลิปที่บ้านค่ะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยายมะลิจะพาไปดูการเก็บอะโวคาโดที่บ้านเพื่อนกันเลยค่ะ พามาเก็บอะโวคาโด มีแต่ลูกใหญ่ๆ
ฟาด
ผลไม้ที่กวม USA อะโวคาโด
พี่ตุ้ม อันนั้นมันเป็นอะโวคาโดวะหั่นน่ะ
ลูกใหญ่มากแต่ลูกใหญ่
เป็น
มันม่วงอะไรน่ะขอจะเอาลูก
ๆเต็มเลยเห็นไหมคะทุกคน
มันยัง
อะโวคาโด
มึงเด้อ จับไปดีๆเด้อ
อะโวคาโดที่กวม
ไอ้จะขึ้นเด้อ
ค่ะ
นั่นไงลูกมันเริ่มเลยน่ะ
นี่ก็ เพื่อนยายมะลิเขากำลังสอยนี่
ยาวๆน่ะ
ใส่
กำลังสอยกัน
นี่อีกสามลูกแต่ป้าเตี๋ยว
นี่บนหัวนี่
เห็นไหมนี่
ห้อยตรงลงตรงแรงอยู่เนี่ย
ตรงเลงตรงเลงอยู่บนน่ะ วิ่งหน่อยปีนึง
นั่นอีกลูกนึงนั่นนั่นนั่น
โอ้
เต็มต้นเลย
ยอีกหน่อยเดียว
เยอะมาก
จับเด้อติวจับเด้อ
นี่
หน่อยอีกหน่อยสู้สู้
นี่ อันนี้สามคนช่วยกันเพื่อนยายมาเนี่ย
สู้สู้ ได้แล้วเอ๊ะ
สนุกสนานกันสอยอะโวคาโด
โอ้ยลูกยาวโอ้มันยังไม่แดงเลยแต่
ไหนโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
ไหนดู
อ่อนอยู่
หาเปล่า
มันก็ไม่อ่อนหรอกแต่ยังไม่แดง ขี้หมากบัดเฉยๆ
เดี๋ยวนะ
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
เอาคือว่าจัง
ลูกโอ้ลูกยาวมากเลยอ่ะ
เอาหา ไปเอาฟังผุดไปเอาฟังผุดเดี๋ยว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
คุณนี่นี่นี่ ลูกนั่นเคี้ยวๆกับเปล่าไว้เถอะ
เอาบ่เห็นเมื่อกี้นี่มันบ่เห็นไปยืนอยู่ฝั่งนั่นล่ะมันบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังผุดนะเอา
ต้องเอาลูกสีม่วงๆใช่ไหม
เออ
โอ้โอ้นี่ไงเห็นแล้ว
ดากมันดำอยู่เลยเหรอน่ะ
เห็นแล้วนี่
เอาด่างดำๆใช่ไหม
ลูกเริ่มเลย
เออ เอาดากมันที่ว่ามันเป็นสีม่วงๆมันจะได้สุกไปถึงบ้านก็ วันสองวันก็กินได้ ตัวไหนอีก
นี่นี่นี่ลูกเริ่มเลยนี่
ไหน
เอาลงทางนี้เอาลงมาทางนี้ เอามาทางนี้ มา
ไหนอ่ะ
อันนี้จะเอาคืนให้
มึงว่าทางนู้นเลยเยอะกว่า
อันนี้ค่ะต้นอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดนี่ต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
โอ้บ่ถึงเอาบันไดต้องบันไดมา
นี่ต้นอย่างใหญ่เลยต้นสูงด้วย
เอาบันได
อ๋อบันได
เอาบันไดมา มาเดี๋ยวจะดึงให้
ยายมาเรียวพันธุ์ไปปลูกเมืองไทยแล้วแต่ยังไม่ออกลูกอยู่บ้านพี่สาว
ตัวหน่อยหรือตัวใหญ่วะ
นั่นแหละพอละ
เนี่ยอะโวคาโดมีแต่ลูกใหญ่ๆ
อ๋อตัวนั้นน่ะเหรอ มีสองลูกเนี่ยอันนั้นก่อนนี่ โอ้ฝีมือใช้ได้เว้ย
<laughs> แกเซียนนี่เซียน
เรม อย่าให้ไปสวนใครเป็นเด็ดขาดเลย
เซียนขึ้น เซียนขึ้นต้นไม้เซียนเก็บผลไม้
เดี๋ยวบอกกันเนี่ยอย่าให้ไปสวนใคร
มืออาชีพ มืออาชีพ
เมื่ออาชีพ
มืออาชีพ
ลุยสวนนี่เขาหายหมดนี่ดูนะคะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ นี
ทองไม่ต้องเอาเข้ามาในนี้
่
จะจับบันไดไว้ให้หลานแล้วงงเงงงเงก็ เสียวนะ เราหงายลงมาหัน
เอารุ่นนี้เลยจี แล้วอยากที่ออกมาน้ำเฮาสิตายแล้วนี่
เราอยาก
มาเยี่ยมคนป่วยแต่มารับ
โอ้มีอีกสองลูกข้างบน
ของ แม่ก็ยังว่าอยู่หัน
ที่
นี่
สองสามหน่วย
เดียวกันเลย
กำลังจะสอยกำลังจะสอย
พุ่นนะข้างเทิงเห็นบ่สองอัน
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
คู่ทั้งใดล่ะ
มึงทั้งพี่เดี๋ยว
โอ้ทั้งไหนก็ทั้งนั้นล่ะ
เอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆได้ติ๋วเฮา
มีตัวหน่วยใหญ่ๆ นี่ค่ะคนสอย
เดี๋ยวดูลิงปีนดูลิงปีนก่อน
นี่คนสอย
ลุงคือบ่กัดผู้ใดกัดแต่ตะข่อย
หาเว้าเพียไล่อายมึงทำท่าอยู่เพีย คุณเยอะมากเลยเห็นไหมเอ้ยเอาทีละอันก็ได้ไม่ต้องรูปปนาน เอาไม่ตะตัวเตี้ยอยู่เอาสินรุดทำไมเรา เอาลงมาก่อนที่ล่ะ ไม่พ้นโลภเอา โลภหายตายจ่อยแท้
คนสวยคนสวย <laughs> มาหมายตายจ้ะผู้ว่าวนี่ก็ได้ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมา
เอาทีละอันก็บ่อุดน่ะเห็นบ่น่ะ
เย็น เย็นสบาย
โอ้แต่ว่าทำไมปีนี้มันลมไม่เย็นไว้หน้าโบสถ์อ่ะ
ลมเย็นสบายใช่เนาะมานี่ลมเย็นไปนู่นไม่ลมไม่เย็นเลย
ปกติมันเย็นนะหน้าโบสถ์อ่ะ เอามาให้เบิดสิม่วงๆเอาลงมา อยากย้ายไป อุ่นลูกมันยิ่งจะใหญ่มันเอาไม่ได้เลยเขียวลุ่มๆม่วงลุ่มๆฟัง
ถ้าเอาไม้สอยที่บ้านมานะมันได้หมดเลยบนยอดก็ได้
มันยาวไปไหนหมด
ต้นอะโวคาโดนี้จะเป็น
ยาวปานนั้นเหรอ
นั่นเดี๋ยวอันที่
ปีละครั้งค่ะทุกคนออกลูกปีละครั้ง
ตุ่มฟังนู่นเลยสามหน่วยพี่ตุ่ม
อันนี้อยู่บ้านเพื่อนยายมะลิ
เอ้ยหัว
นี่ก็เพื่อนยายมะลิค่ะทุกคน มาสอยอะโวคาโด
ยังไงสองลูกเริ่มเลยพี่ตุ้มอย่างเงี้ย
มันจะถึงบ่
นี่ถึง กิ่งเดียวกันนะสามลูกนั่นน่ะ ว่าน่าจะได้แล้วมันทางเดียวกัน
นี่ค่ะ สาวๆสอยอะโวคาโด
ไปอย่ามองบ่เห็นเลยสาม
สาวๆสอยอะโวคาโด
นี่ ว่าไหนมึง นั่นเห็นว่าน่ะปลายไม้สามอัน
ค่ะ
จะลงมาทั้งสี่ เดี๋ยวจะเอาให้ดู
คนสวยอะโวคาโด อันนี้มาจากวัดใส่ชุดขาวกันหมดเลยแล้วมาสอยอะโวคาโดต่อ
เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้เนี่ย สามอัน
โอ้มันก็เห็นหรอกใบมันบัง
ไปทำบุญที่วัดเสร็จก็
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ต้องย้าย
มาสอยอะโวคาโดต่อ
มาเดี๋ยวลูกนี้ก่อน
บันได
ย้ายบันไดสามลูกลูกใหญ่นั่นพอแล้ว
ลูกนี้บ่ต้องย้าย
บ้านเพื่อนอยู่หน้าวัดพอดี ออกจากวัดก็มาสอยอะโวคาโดต่อเลยตอนนี้
เห็นไหม
มาเป็นชีมาเป็นลิงต่อ
เป็นแม่ชีแล้วก็มาเป็นลิงต่อ
เอาที่สูสบายใจ
<laughs> เอาที่สบายใจ นี่ลงมาแล้วโอ้ลูกใหญ่ ลูกอย่างใหญ่ลูกอย่างใหญ่เห็นไหมนัวโอ้ เราจะพากันคนไป
มะลิทำอันนั้นน่ะอร่อย
ทำอะไร
อะไรที่อะไรไอ้ที่ดูดดูดอ่ะ
อ๋อไอ้เก๊ะ
ไอ้เก๊ๆ
เออค่อยทำอยู่
ทำไม่ได้แต่ลูกอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่อยทำอยู่แต่ว่า
เนาะเดี๋ยวทำไม่ได้แต่ลูกนี้
ไม่ได้ทำแบบนี้แต่ก่อนค่อยชอบทำนะ
สาม
อืม
เดี๋ยวก็ได้แต่ก็
ทำไอซ์เก๊ะก็อร่อยเหมือนกัน
ได้ไหม
ได้เยอะแล้วก็จะแยกย้ายละ
แยกย้ายแล้วลิงลิง
โอ้บ่ถึงหรอก
ลิงแนมหาของกิน
ไปงั้นเอาแค่นี้พอแล้วมันเยอะละ
ไม่เอาลูกสามลูกนั่นดิ
บ่ถึงค่อยบ่ถึง
มาเอาไปถึงปล่อยเอง
เอาเลยคนไหนถนัดเอาไปเลย
นี่มาทั้งพี่มันจะเห็น
เออ
โอ้ยจะไม่ตัดบ่ไม่ตัดไอ้ติ๋วผู้เดียว
ยุงก็เยอะ อะโวคาโดก็เยอะ
เออเข้าใจแล้วมันจะยาวไปเอามางี้
เออเอาให้ได้ที่นะเอาให้ได้ที่นะ
จับไปเด้อ จับไปเด้อติ๋ว
เออ เอาให้ได้ที่นะ
ไอ้แม่ไปอยู่ซื่อๆเด้อติ๋ว
เออ ให้ได้ที่นะ
เห็นบ่ล่ะ สวยมันอยู่ทางไหนหรอ
มันใบมันบางตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเห็น
อืม อืม
โอ้ยยังไม่เห็นเลย
อืม ต้องเอาไม้สอยเอาค่ะเพราะว่าต้นสูงมากต้นสูงต้นใหญ่
เออนั่นแหละตรงไปตรงไปตรงไปเอออีกหน่อยสูงอีกหน่อยขึ้นไปอีกขั้นนึง
อืม เนี่ยกองเชียร์กองเชียร์ <laughs> กองเชียร์
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย
เออเออซ้าย <laughs> เลี้ยวซ้ายแล้วขวาเออกองเชียร์กองเชียร์
เออ ดึงดึงเลยดึงเลย
เออ
โอ้ มันบ่ทันได้เข้าก็สิดึงจังไดเนาะ
<laughs> กองเชียร์
เออเออเออ
จับบันไดสองคน
ซ้ายหน่อย
อ่า
เชียร์ยิ่งกว่าเชียร์วอลเลย์บอลอีก <laughs> รุ่น
<laughs>
ดึงดึงเลยดึง
เยอะ
อ่าอ้าวอ้าว
ดึง ได้หนึ่งลูกแล้ว
อ้าว
จริงเว้ย
บันไดลงนี่
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
บันไดลงของใส
พอแล้วไป
ได้แล้วได้แล้วโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆ
พอแล้ว
ไปเฮาไปเอาไปไหมเธอใส่ถุงแบ่งกัน
ถือเอาได้แล้ว
ถือเอา
ได้แล้วก็ถือเอาถือเอา
นี่
ว่ามันเจ้าสิถือเนาะ
<laughs> ตอนนี้ นี่บ้านเขาค่ะทุกคนบ้านเขาก็จะมีดอกไม้เยอะเลยนี่ทางเข้าบ้าน มีแต่ดอกไม้สวยๆนี่ สวยมาก ต้น ดอกไม้บ้านเขา บ้านเพื่อนเขาเป็นคนชอบปลูกดอกไม้ค่ะ ต้นไม้เขาจะมีทุกอย่างนี่อันนี้ก็มี นี่ มันจะมีทุกอย่างนี่ก็มีชื่ออะไรไม่รู้ยายมะลิไม่รู้จักชื่อ นี้บ้านเขาจะ มีต้นดอกไม้อันนี้สวยมากเนี่ย อันนี้ ตัวอันนี้ก็สวย นี่ นี่ก็สวยๆ อันนี้บ้านเขาต้นบัวก็มีค่ะทุกคนอันนี้บัวอันนี้รู้สึกสีชมพู ยายมะลิก็มาซื้อกับเขานี่ค่ะไปปลูก เนี่ยบัวหลวง นี่บัวหลวง บัวหลวงนี่ก็ต้นบัว อันนี้ต้นบัวธรรมดา ต้นบัวอันนี้ต้นบัวธรรมดา อันนี้ก็บัวหลวง นี่ก็ต้น เนี่ยบ้านเขาชอบปลูกบ้านเขามีทุกอย่าง สวนบ้านเพื่อนเนาะอันนี้มะเขือ มะเขือกำลังจะออกลูก เพื่อนเยมะลิเขาก็จะชอบปลูกเหมือนกันค่ะ นี่มะเขือ มีมะม่วง มีต้นดอกแค มีตะไคร้ แล้วก็มีอันนี้ มะเขือเทศ ที่กวมเขาก็จะปลูกแบบนี้กันค่ะทุกคนเพราะว่าดินมันมีส่วนมากมีแต่หินเนาะที่เนี่ยหินจะเยอะดินไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะปลูกใส่กระถางกันแบบนี้ค่ะ ซื้อกระถางแล้วก็ซื้อดินมาปลูกเนาะ เพราะว่าที่เนี่ยหินมันจะเยอะ
ดูพี่แกนะปลูกใส่กระถางกระถาง
นี่ก็ต้นขนุนค่ะเห็นหรือเปล่าคะมีลูกด้วย ขนุน แล้วก็อันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ต้นเสาวรส เสาวรสแกก็ออกลูกแล้วค่ะ นี่เสาวรสลูกออกเต็มเลย
ออกลูกแล้วนะสับปะรดอ่ะ
มันมีลูกสุกหรือเปล่าเนี่ยจักลูกให้จักลูกหน่อยสิ
นี่ อันนี้ใกล้แล้ว
อันไหนอะ
นี่
เอาไปจักลูกนะ
ฮะ
เอาไปจักลูกนะปิดเอา นี่ปลูกพริก ทุกอย่างที่นี่ต้องปลูกกินเองค่ะเพราะว่าที่นี่หาซื้อยาก อันนี้ต้นมะกอก นี่ต้นมะกอกใส่พวก กระถางเล็กๆแบบนี้ไว้ก่อนเนาะเขาถึงจะลงดินอันนี้มะเขือ มะเขือ แล้วก็นี่ผักชี ผักชีลาวอ่ะอันนี้มะเขือ เนี่ยมะเขือก็จะออกลูกแล้ว
มันแค่เอื้อมมาเอาบ่ได้
อันนี้ต้นมะกรูดโอ้ต้นมะกรูดแกปลูกไว้เลยเยอะๆเลยเนาะ
มันมะกรูดมัน
อันนี้เจ๊ชำมา
เอามันหล่นไปในนั้นมันจะเสื้อผ้าจะไม่มีหมดแล้วให้สีขาว
นี่ต้นมะกรูด
โอ้โหลูกใหญ่ๆเลยเนี่ยทำไงวะเนี่ย
อันนี้ต้น กะเพรา กะเพราแล้วก็ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่มะนาว นี่คะน้า ที่นี่เขาก็จะปลูกแบบนี้แหละค่ะ ปลูกใส่อันนี้ไว้ก่อน
เฮ็ดยังไง
ระวังหลุมเด้อ
แค่เอื้อม
นี่มะเขือ นี่มะเขือเขาก็จะปลูกใส่กระถางแบบนี้ก่อน อันนี้ต้น ทุเรียนน้ำค่ะทุกคน ต้นทุเรียนน้ำไม่รู้มีลูกเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะลูกมัน เห็นไหมคะทุกคน
ทำไมกองเชียร์ไม่มากันเลยวะ
นี่ค่ะทุเรียนน้ำหอมแล้วเนี่ยขนุนสุกแล้วข้างบนอ่ะมันหอมแล้วอ่ะทุเรียนน้ำนี่ของแท้ขึ้นจุ๊บๆไปเลย
ต้นใหญ่
ใช่
อ๋อ
เทคบัญชีขวดออก
อ๋อ
โอ้ฉลาดน้อยไปเหลือเกิน
เดี๋ยว ข่อยเห็นอะโวคาโด อยู่ต้นคุณแล้วก็ไปเอาอะโวคาโดอีก
Good good.
เอาอีกแล้ว <laughs> กลัวว่าคาโดนี่ก็ได้แล้วทีเดียวเอง
ว่ามันสีม่วงแล้วเด้มันนี่ สีม่วงแล้วเด้ล่ะ
โอเค good idea.
There, here we go. Here we go, here we go.
ได้แล้วทีนี้พี่เอาหัวสอดขึ้นไปโลด
มา now
พร้อมพร้อมพร้อม
อ๋อ
ให้แกถอดอีกอันหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่นี่ ผู้ช่วยผู้ช่วย
โอ้
ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้วค่ะ
หมดเลย
คน
เห็นไหมขวดมันนั่นบดแห้งเลยไหม
เจ็บขนุนพี่โอ้ยมันแน่นขนาดนั้นเหรอพี่ว้าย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 พี่แกฟู
ใครจะรับได้
ให้พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่เอาให้พ่อใหญ่ ไป
Let it go, let it go.
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ยายมะลิก็พาไปเก็บอะโวคาโดที่บ้านเพื่อนเนาะ ที่บ้านเพื่อนก็มีหลายต้นแล้วก็มีหลายสายพันธุ์เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย บ้านยายมะลิก็มีแต่ว่าบ้านยายมะลิไม่ค่อยมีลูกเยอะ เพราะว่าเวลามีดอกบ้านยายมะลิก็ลมแรงเนาะแล้วก็มันก็จะร่วง มันก็เลยไม่ค่อยมีลูก ปีนี้ต้นบ้านยายมะลิได้กินแค่3ลูก <laughs> แต่คนละพันธุ์กับบ้านเพื่อนค่ะทุกคน ที่นี่ก็บอก ยายมะลิก็พูดไปแล้วเนาะว่ามีหลายสายพันธุ์เนาะอะโวคาโด กินอะโวคาโดดีค่ะทุกคน เพราะว่ามันดีสำหรับผิวพรรณเนาะ ดีสำหรับร่างกาย ยายมะลิก็ชอบกินแบบบางทีก็กินแบบ สดๆอะไรอย่างเงี้ย จิ้มเกลือบางทียายมะลิก็ กิน ทำเหมือนกับบัวแตงไทยค่ะทุกคนแล้วแต่คนชอบเนาะว่ากินแบบบางคนก็ทำเป็นกัวกาโมลี่ที่เอาขนมมาจิ้มแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอย่างนั้นก็อร่อยเหมือนกัน เยอะมากแล้วก็ดกแล้วก็สนุกด้วยไปสอยอะโวคาโด ไม่ได้บ้านเพื่อนก็เลยมาปิดคลิปที่บ้านนะคะทุกคนตอนนี้ยายมะลิก็มาถึงบ้านแล้วเนาะพาทุกคนไปเก็บอะโวคาโดค่ะวันนี้สนุกสนานกันใหญ่ อะโวคาโดนี้ก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ออกลูกปีละครั้งเนาะ โอเคค่ะก็คงจะประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะทุกคนยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ บายเจอกันคลิปหน้าค่ะรักทุกคนค่ะ